กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกม Fishing God เอ้ย Fishing War กันนะครับของค่ายสเปซนะครับผมกับทุน หนึ่งพัน point นะวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับที่ห้อง Expert นะ เราอยู่กันที่ด้านขวาล่างนะครับ เดี๋ยวเราฝากปืนที่ สิบ point นะครับ แล้วก็ซัดกันไปก่อนเลยมังกรทองครับผม สองร้อย point ตัวแรกของเรานะครับ เอ้าไหล ไหลเฉย ไม่ไหลนะครับ ขัดขัดเหมือนจะขัดขัดนะ ไม่ไหลนะ ไม่น่าเสียดายนะครับ จะไหลให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับ สามร้อยเก้าสิบ point ครับผมสำหรับฉลามทองนะ อ่า Thunder Hammer นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะคุ้มสักแค่ไหนนะครับ ทุบเข้าไปครับ ดอกนี้น่าจะพอได้ เจ็ดร้อย point ครับผม โอเค ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับ เจ็ดร้อย point ก็โอเคแหละ แล้วก็ ได้ Dragon View นะครับ นึกว่าไม่ได้ตกใจเลย โอ้ คูณ ห้าสิบ ครับผม ได้มาอีก ห้าร้อย point นะครับ ตอนนี้กำไรของเราก็ขึ้นกันมาแล้วนะครับผมที่ หนึ่งพัน กว่า point นะครับ ก็ ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนเกมมาเล่นนะครับผม จะปกติจะเล่น Wishing God ใช่ไหม เรากลับมาเล่น Wishing War กันดูบ้างนะครับผม ก็ ใครสังเกตก็น่าจะรู้นะครับ ว่าปกติแล้วผมจะลงแต่ Wishing God นะครับผมสำหรับช่องนี้เนาะ ก็พาเลทนี้เราก็ยิงกันไปหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะไปล่าบอสมังกรนะครับผม เรามาดูครับว่าเปลี่ยนเกมมาครั้งนี้จะได้ไหม แต่เท่าที่เคยเปลี่ยนเกมมานะครับ ไม่เคยได้เลยนะครับผม ก็ สำหรับคนที่สังเกตก็น่าจะรู้นะครับ คนที่ติดตามจริงๆเนาะ ตอนนี้กำไรก็พอมีอยู่นะครับ แต่พาเลทนี้ก็แข็งเหลือเกินนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะครับผม สำหรับคนที่ยิ่งชวนเพื่อนเพิ่มคุณก็จะยิ่งได้เพิ่มไปด้วยนะสำหรับลิงก์รับทรัพย์นะครับ ตอนนี้เราก็ยิงหน้าพาเลทกันมาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีกำไรขึ้นมาเลยนะครับ อยู่เท่าไหร่เท่านั้น แถมลดลงไปด้วย อ่ะ เท่าเดิมแล้ว อ่ะ ตอนเนี้ย ดูดิ เห็นไหมเนี่ยผมก็จบอยู่แค่เนี้ย ไม่ได้เลยทีนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดบอสเลยนะ เราจะมาล่าบอสมังกรนะครับผม กำไรที่เราทำมานะครับถือว่าผมได้แล้วนะ แต่ผมยอมเสียโง่แล้วกัน ถ้ามันไม่ได้มังกรนะครับ ผมไม่ไหวกับมันจริงๆนะ ผมอยากได้นะครับ ผมนึงกลับมาซ้ำมันนี่ไง เราได้สามร้อยสิบ point นะครับ เราต้องอัดกันไปเรื่อยๆ แถมโยกไปด้วยนะผมเพื่อเก็บทุนนะครับ ต้องโยกเก็บทุนไปด้วยแล้วก็ใส่กันไปด้วยนะ ถึงจะดีนะครับ อัดตัวเดียวอาจจะแย่ได้ด้วย อาจจะแย่นะครับ แต่ก็แย่เหมือนเดิมมาแหละ เนี่ยหมดนะครับ บอสมังกรก็แข่งที่ผ่านจาก สองพัน point ผมอัดบอสไปจนไม่เหลือครับท่านผู้ชม เพราะถ้าผมเลิกผมก็ได้กำไรนะเอาจริงๆอ่ะแต่ผมเสียค่าโง่เองแหละผมโง่นะครับอืมก็ตามนั้นแหละครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ